สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ครับ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ เหมือนเดิมครับ พี่พี่ ทีมงาน เจ ซี ที ครับ ยังคงทำงานเร่งผลิต อุปกรณ์ครับ ให้ทันกับ พี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่สั่งจองไว้นะครับ ก็ ก็ต่อล้อครับ สำหรับล้อลมครับ อย่างที่บอกครับว่าเลือกสั่งได้ตรงตามรุ่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวแต้มไว้รอ ขึ้นเชื่อมนะครับ ก็จะมีการ ดามปีกด้านข้างนะครับ เพื่อความแข็งแรง ดูแป๊บที่เราใช้ทำข้อต่อนะครับ ไม่มีตะเข็บเลยนะครับ จะหมุนให้ดู นี่ มือลูบนี่คือไม่มีตะเข็บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการฉีกขาดนี่ ลืมไปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นข้อต่อล้อหน้านะครับ จะสั้น ตะเข็บไม่มีนะครับ นี่ถังปุ๋ยก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เตรียมพร้อมหลังสงกรานต์ครับ ใครสั่งจองไว้จากตัวแทนหรือจาก ทางโรงงานนะครับ ก็เตรียมตัวรับของได้นะครับ ทั้ง มีถังปุ๋ยและไม่มีถังปุ๋ยครับ หลังสงกรานต์ครับ ขอบคุณครับ